อันนี้เป็นแมวชื่อสีนวลครับ แม่ผมตั้งชื่อให้ครับไม่มีเจ้าของนะเขา เป็นแมวไม่ให้จับเลยนะจนท้องนะครับแล้วก็คลอดลูกเยอะแยะเลยแต่ผมไม่ได้เห็นนะเขาไปคลอด ที่บ้านร้างนะครับผมก็ไม่ได้ข้ามไปดูแต่ว่าเขาจะมากินอาหารนะครับ ที่ผมให้นี่แหละนี่ ทุกวัน จนวันนี้เขาก็ยังไม่ให้ผมจับนะ เฮ้ยสีนวล สีนวลแล้วก็จะมีแมวตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะที่ชอบ มากินของเหลือครับผมก็ทำเป็นแกล้งใส่อาหารเหลือๆไว้ เขาก็ไม่ให้ผมจับอีกนะเป็นแมวจรนี่แหละเขาเอามาทิ้งเดี๋ยวผมไปหาดูก่อน นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงได้แล้วจับหน้าได้แล้วโฟกัสได้แล้วครับ อันนี้นะครับผมเรียกมันว่าไอ้ส้มน้อยครับ มันตัวเล็กนิดเดียวเองนะ มันก็ไม่มีเจ้าของนะมันก็มากินข้าวที่บ้านผมนี่แหละแต่มันไม่ให้จับ เนี่ยพวกแมวจรมันจะไม่ให้จับตัวนะเฮ้ยส้มน้อย ส้มน้อยลืมตาหน่อยดิ ส้มน้อยส้มน้อยจะนั่งหลับตาทำไมลืมตา ยิ้ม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  <laughs> มันก็น่าสงสารนะสัตว์โลกมันน่าสงสารจริงๆนะ
ส้มเล็ก
นี่ไงส้มเล็กนี่ไงมันอยู่หลังเสาเห็นไหม
ส้มเล็กมานี่อยากอยู่กับข้าไหม อยากอยู่บ้านนี้ไหมมานี่มา ส้มเล็กอยากมาอยู่บ้านนี้ไหมมา ลังเลลัง
สัตว์ทั้งหมดนะครับที่ผมนำเสนอมานี้นะจะได้รับปันส่วนอาหารนะครับจากมูลนิธิอดำคุงนี่แหละครับเพราะว่า เจ้าของเขาเป็นด็อกเตอร์ครับเขาจะส่งเงินมาให้แม่ผมนะเดือนละ 1,500 ครับเพื่อเอามาซื้ออาหารเม็ด แล้วก็พวกปลาทูอะไรเงี้ย แล้วก็อาหารนั้นก็จะได้แบ่งปันนะครับให้กับพวกสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของอย่างนี้แหละ แมวตัวนี้นะเป็นแมวโพธิสัตว์เลยนะไม่ใช่ธรรมดา <laughs> แมวโพธิสัตว์ สีนวล สีนวลโชว์นมหน่อยแล้วโชว์นมหน่อยที่ให้ลูกดูดนมอ่ะมีลูกกี่ตัวแล้วขอดูหน่อยแล้ว สีนวลไม่ให้จับครับแม้แต่ผมก็ไม่ให้จับนะนี่ขนาดให้ข้าวกินทุกวันนะ เท่านี้แหละเนาะสีนวลเนาะ จับได้ไหมอ่ะจับได้ไหม shake hand ไม่ให้จับครับสีนวลไม่ให้จับ เห็นไหมนี่ขนาดกินอาหารเยอะนะแต่ผอมกำลังกองเลยสงสัยมีพยาธิ ระหว่างทางครับเจอลูกควาย แล้วก็แม่ ตอนนี้ผมมาปั่นจักรยานเล่นนะท่ามกลางอุณหภูมิประมาณ50องศา มันร้อนมากเลย ตอนแรกผมจะปั่นไปนานๆนะแล้วก็ไกลๆแต่ว่า มันร้อนมากนะครับกระเป๋ากล้องมันร้อนแล้วก็ผมกลัวกล้องมันเสีย มันจะเสียนะ เหงื่อมันก็ออกเยอะด้วยกระเป๋ามันก็เปียก เนี่ยนะ Hey hello buffalo Hey how are you ลองพูดภาษาไทยครับ ควายสวัสดีสวัสดี ควายไม่สนใจแต่ว่าเท่านี้แหละเนาะร้อนจน โอเค goodbye ระหว่างทางกลับครับตอนแรกว่าจะเลิกถ่ายแล้วนะแต่ว่า เนี่ยน่าสนใจไหม